ยามราตรีมืดดับลับจันฉายอันมิวายท้าวสุธาลงอาสันแม้เทวาเทพีร้อนชีวันถึงบรรลัยไฟกันขอย่ำเดิน สวัสดีครับพบกับคนเล่าไพรอีกเช่นเคยนะครับ กับป่าผีดอยคำ ตอนที่5วิหนานคำ ลุงเวียนน้อยเลิง ก็ได้ออกตามรอยคณะครูทั้งสี่ โดยเริ่มต้นตามรอยตั้งแต่เต็นท์คณะครูไป ทั้งสามตามรอยไปได้ระยะหนึ่ง โดยเดินขึ้นไปสันเขายอดสุด ก็ได้พบว่าคณะครูได้มานั่งพักกินข้าวกัน เพราะลุงเวียนได้สังเกตไปเห็นรอยตัดใบไม้มาปูนั่งบนพื้น และเศษข้าวเก่าที่มดตอมอยู่ ลุงเวียน หมู่ครูมานั่งกินข้าวนี่นี่วิหนานคำแย่แล้วไอ้เวียน คิงกับหูอยู่ถ้าลงจากดอยนี่ไปฝั่งปูนมันเป็นทางไปดอยคำลุงเวียน เนี่ยได้ละวิหนาน ลุงเวียนถาม ก็คงต้องโตยห้อยไปจนกว่าจะป้าตัว จะปล่อยให้ไปตามกรรมตามเวรก็คงบ่ใจ วิหนานคำตอบลุงเวียน ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่ น้อยเลิงก็สังเกตเห็นรอยต้นไม้เล็กกิ่งหักและใบไม้ที่หล่นเต็มพื้นเป็นทางยาวลงไปเหมือนมีอะไรมาเหยียบยุบเป็นทางไป น้อยเลิงจึงพูดขึ้น ป้อ ลุงเวียน พอหันกะ มันเป็นห้อยอะหยังเดินไปทางนั้นทั้งที่รอบๆนี้บ่มี มีแค่ตรงบริเวณนั้น ว่าแล้วทั้งสามก็ออกเดินตามรอยต่อ ตัดมาทางฝั่งคณะครู ก็ได้เดินออกลงต่ำไปอีก เพื่อที่จะหาน้ำดื่ม คุณไกร เมื่อไหร่จะเจอน้ำวะเนี่ยฉันคอแห้งไปหมดแล้ว ครูสุระ ฉันก็ไม่ต่างจากแกหรอก น้ำที่เหลือก็ให้คุณปานีกับครูวิภาดื่มกันไปหมดแล้ว พอทั้งสี่เดินลงไปได้สักพัก ครูวิภาก็พูดขึ้น ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเสียงน้ำเลย ทั้งสี่เลยหยุดเดินเพื่อฟังเสียงให้ชัดเจนขึ้น ครูสุระ ใช่แล้วข้างล่างนี้เป็นลำห้วย ปะ เรารีบลงไปกันเถอะ ฉันหิวน้ำจะตายอยู่แล้ว ครูทั้งสี่ก็รีบเดินลงไปหาลำห้วยเพื่อหวังจะดื่มน้ำดับกระหาย และแล้วก็ลงมาถึงลำห้วย เป็นห้วยที่เป็นวังน้ำเป็นจุดๆมีแต่ต้นบอนป่าเต็มไปหมด ด้วยความดีใจที่ได้เจอน้ำ คณะครูทั้งสี่จึงไม่ได้สนใจอะไร แต่แล้วคุณไกรก็เอะใจขึ้นแล้วพูดขึ้น นี่ ทุกคน มันแปลกอยู่นะ ที่นี่ก็สมบูรณ์แต่กลับแทบไม่มีรอยสัตว์ลงมากินน้ำเลย ครูสุระ เออใช่ว่ะ ฉันว่ามันใกล้เย็นแล้ว เราพักกันที่นี่ก่อนดีกว่าถ้าหากเดินทางต่อ อาหารเราก็หมด อย่างน้อย ต้องมีอาหารตอนนี้เราไม่มีอะไรเหลือเลย เอางี้ เราไปหาฟืนมาเก็บไว้ก่อไฟกองใหญ่ๆ ตัดใบกล้วยมาทำกระท่อมอยู่ที่นี่สักพัก ฉันว่าฝั่งลุงเวียนกับอุ้ยหนานคำคงรู้ว่าพวกเราหลงป่ากันแล้วล่ะ ไม่แน่พวกเขาอาจกำลังออกตามหาเราอยู่ คุณไกร ฉันก็ว่างั้นแหละ ทั้งสี่คนช่วยกันทำกระท่อมจนเสร็จ โดยใช้ไม้ไผ่กับใบตองกล้วยและหาฟืนมาไว้เตรียมก่อไฟจนเรียบร้อย คุณไกรเลยจะออกไปเดินดูรอบๆเผื่อได้อาหารมา ว่าแล้วก็จับลูกกรดลูเกอร์คู่ใจ เดินตามริมห้วยขึ้นไปสักพัก ก็ไปเจอกับต้นไทรริมห้วยผลกำลังเริ่มสุกหามมีกระรอกกำลังกินผลมันอยู่พอดี โดยไม่ได้สนใจอะไรเพราะไม่ค่อยจะมีคนเข้ามาในป่าแถบนี้ คุณไกร ก็เล็งเห็นเป้าหมาย จึงยกปืนพาดกิ่งไผ่แล้วจัดการ ปลดเซฟ ส่องกล้องเล็ง ให้กากบาทอยู่ตรงกลางระหว่างตัวสัตว์ แล้วกระรอกตัวนั้น ก็ตก เป็นเป้าหมายของคุณไกร โดยลั่นไกออกไป ยิงไป3ตัว ไม่พลาดสักนัด เพราะด้วยความที่ปืนติดลำกล้องเล็งระยะไกลจะยิงตัวที่4ที่5ก็ไม่ทันแล้วเพราะพวกมันตกใจ ที่กระรอกตัวที่ถูกยิง3ตัวตกลงพื้น จึงกันพาไต่ต้นไม้หนีไปหมด คุณไกรก็ไม่ได้นั่งซุ่ม รีบเก็บกระรอกที่ยิงกลับไปหาเพื่อนๆระหว่างทางกลับไปก็ได้เจอปูผาออกมาหากินยามใกล้ค่ำ จึงจับมาด้วย 4-5 ตัว แล้วเดินกลับไปตรงบริเวณที่พักที่ได้ทำไว้ ครูวิภา กลับมาแล้วเหรอคะคุณไกร คุณไกรครับผม ผมได้กระรอกมา3ตัวและปูผามา 4-5 ตัว ก็คงต้องกินพวกนี้ไปก่อนนะครับดีกว่าไม่มีอะไรกิน พอดี ปืนผมมันติดลำกล้องเล็งด้วย ก็เลยยิงระยะไกลได้ ทำให้กระรอกมันไม่ค่อยตกใจ เลยได้มา3ตัว จะยิงตัวที่4ที่5ก็ไม่ทันละ เพราะเสียงกระรอกที่ยิงไปก่อนหน้านั้นมันตกกระทบพื้น ทำให้กระรอกที่เหลืออยู่ ไต่กิ่งไม้หนีไปหมด ก็พวกเราคงต้องกินพวกนี้ไปก่อนนะครับก็ยังดีกว่าว่าไม่มีอะไรจะกินกัน ว่าแล้วคุณไกรก็จัดการลอกหนังกระรอกและผ่าไม้ไผ่คีบแล้วนำไปย่าง และเผาปูที่ได้มา คุณไกรและเอากระรอกย่างสุกให้ครูสุระครูวิภาและคุณปราณี ส่วนตัวเองกินปูผาที่เผาเสร็จ กินกันไปก่อนนะครับอย่างน้อยก็พอคลายหิวได้ คุณไกรได้กล่าวขึ้น ในระหว่างที่ทั้งสี่นั่งกินอาหารกันอยู่ ก็ได้ยินเสียงไม้หักดังมาทางพวกเขา ครูสุระและคุณไกรจึงลุกขึ้นแล้วหยิบปืนมาปลดเซฟรอ แล้วให้คุณปราณีกับครูวิภาไปหลบอยู่หลังต้นมะค่าโมงใหญ่ และแล้วเจ้าของเสียงก็โผล่มาเป็นหมีควายขนาดตัวเคืองๆแยกเขี้ยวใส่ แล้วปรีเข้ามาหาครูสุระกับคุณไกร คุณไกร เลยกดลูกกรด ใส่หมดแม็ก แต่หมีตัวนี้ ก็ได้แค่หยุดชะงักครู่หนึ่ง ส่วนครูสุระก็ยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูก คุณไกรเลยดึงปืนลูกซองเรมิงตันมาจากมือครูสุระแล้วผลักครูสุระถอยออกไป จังหวะนั้นหมีควายตัวนั้นมันก็พุ่งปรีเข้ามาอีกรอบพร้อมแยกเขี้ยวอ้าปากกระโจนใส่คุณไกร คุณไกรจวนตัวเลยใช้ปลายปืนกระทุ้งเข้าปากหมีไปแล้วเหนี่ยวไกสวนออกไป หมีตัวนั้น ล้มลงทันทีพร้อมรอยแผลขนาดใหญ่ ตรงแขนซ้ายของคุณไกร ที่เกิดจากรอยเล็บหมีจนเลือดไหลไม่หยุด ครูวิภาจึงรีบวิ่งออกมาจากต้นมะค่าโมงใหญ่ แล้วเอามีดตัดแขนเสื้อสำรองที่พกติดกระเป๋ามาพันแผลไว้ก่อน ส่วนครูสุระนั้นยังคงนั่งเหวออยู่ ด้วยเวลาใกล้มืดจึงหาสมุนไพรห้ามเลือดลำบากจึงได้แค่เอาน้ำสะอาดล้างแผลและพันผ้าไว้ก่อน ต้องขอจบตอนที่5ก่อนนะครับมารับฟัง รอติดตามตอนที่6อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและติดตามรับฟังคนเล่าไพรนะครับมารอดูกันว่าคุณไกรจะเป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับ